สำหรับในส่วนนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับความสามารถของตัว Microsoft Excel นะครับว่า Microsoft Excel นั้นทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับซึ่งก่อนที่จะไปคุยเรื่องของความสามารถตรงนั้นนะครับผมขอ พาทุกคนมารู้จักกับโปรแกรมในชุด Office ก่อนนะฮะซึ่งในชุด Office เนี่ยประกอบไปด้วยโปรแกรมหลายโปรแกรมนะครับที่รวมกันที่เราเรียกว่า Microsoft Office นะครับ หลายๆเครื่องนะครับแน่นอนผมเชื่อว่าติดตั้ง โปรแกรม Microsoft Office แล้วนะครับซึ่งก็อาจจะมี แต่ละ Edition ต่างๆที่อาจจะมีส่วนประกอบของตัวโปรแกรมที่แตกต่างกันไปนะครับโปรแกรมในตัวแรกนะครับชื่อว่า Microsoft Word หน้าที่ของ Microsoft Word ก็คือทำหน้าที่เรื่องของการจัดการเรื่องของเอกสารนะครับทำจดหมายทำซองนะครับหรือว่าทำรายงานทำ proposal พวกนี้นะครับ ทำโปสเตอร์ยังได้เลยนะครับซึ่งนี่คือโปรแกรมที่ใช้ในการจัดการเรื่องของงานด้านเอกสารนะครับโปรแกรมที่สองในชุด Office นะครับก็คือ Microsoft PowerPoint นะครับ หลายท่านน่าจะคุ้นๆกันอยู่นะครับซึ่งหน้าที่หลักๆของเขาก็คือใช้ทำ งานนำเสนอหรือว่า Presentation นะครับสามารถ ทำ Animation นะครับสามารถ ใช้คู่กับโปรเจคเตอร์เพื่อ Present นะครับงานต่างๆให้กับเราได้ ซึ่งไอคอนที่ผมโชว์นะครับจะมีทั้งสองแบบนะครับไอคอนด้านบนจะเป็นไอคอนที่เป็นตัว Office สามหกห้านะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นของ สองพันสิบเจ็ด นะครับสองพันสิบสาม เป็นต้นนะครับโปรแกรมถัดมานะครับก็เป็นโปรแกรม Microsoft Outlook นะครับซึ่งใช้ในเรื่องของการจัดการเรื่องของอีเมลนะครับเรื่องของ Calendar เรื่องของ Contact นะครับเรื่องของการทำงานร่วมกันนะครับ ต่างๆนะครับอันนี้คือ Microsoft Outlook แล้วก็ Microsoft Access นะครับเป็นแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งนะฮะ ใช้ในเรื่องของการจัดการเรื่องของฐานข้อมูลหรือเรียกว่า Database นะครับอันนี้จะเชิงเทคนิคขึ้นมานิดนึงไว้สำหรับพัฒนาเรื่องของแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมนะครับจะมีส่วนประกอบตั้งแต่เรื่องของตารางการสืบค้นด้วย Query นะครับการสร้างฟอร์มการสร้างรายงานนะฮะ Microsoft Access ส่วนโปรแกรมที่เราจะมาคุยกันนะครับในคอร์สนี้หลักๆนะฮะชื่อว่าโปรแกรม Microsoft Excel นะครับซึ่งไอคอนล่าสุดก็จะเป็นแบนๆแบบด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็ โปรแกรมนี้จะทำหน้าที่หลักๆคือเรื่องของการคำนวณนะครับการสร้างกราฟอะไรต่างๆนะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวผมขอขยายนิดนึงนะครับว่าในชุด Microsoft Excel นะครับโปรแกรม Microsoft Excel นั้นทำหน้าที่อะไรได้บ้างนะครับอันที่หนึ่งนะครับช่วยในเรื่องของการสร้างแบบฟอร์มใครต้องการจะสร้างแบบฟอร์มเช่นใบเสนอราคานะครับ ออก invoice quotation อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถสร้างเป็นลักษณะแบบฟอร์มได้นะครับ ในระดับต้นก็คือเป็นแบบฟอร์มแบบธรรมดา ก็คือมีช่องให้ user กรอกแล้วก็สั่งพิมพ์ หรือถ้าใครทำแบบ Advanced ขึ้นมาหน่อย แต่อันนี้ต้องเป็น Excel แบบขั้นสูงสูงเลยนะครับ เป็นทำพวกมาโครก็สามารถแบบกดปุ่มเพื่อบันทึกแบบฟอร์มตรงนั้นเก็บในฐานข้อมูลได้ อันที่สองนะครับก็เป็นเรื่องของการคำนวณไฮไลท์หลักๆใน Microsoft Excel คือเรื่องของการสร้างตารางคำนวณนะครับ การใส่สูตรคำนวณนะครับ ซึ่ง Excel มีสูตรคำนวณอยู่เยอะมากเลยนะฮะ ซึ่งในคอร์ส Excel Intermediate เราก็จะรู้จักกับสูตรต่างๆนะครับ ค่อยๆ เริ่มรู้ตั้งแต่ระดับต้นกันไปนะครับ อันถัดมานะครับสามารถทำพวกรายงานสรุปผลข้อมูลได้ นะฮะ คือ Excel เนี่ยความเก่งของเขาคือเขาสามารถเก็บข้อมูลได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่ารูปแบบของเขาไม่ได้เป็นเชิงของฐานข้อมูลซะทีเดียว แต่ก็สามารถทำการเก็บข้อมูลได้นะครับ มีรูปแบบของข้อมูลให้เราเลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็มีชุดเครื่องมืออยู่อยู่เยอะแยะเลยนะครับ ให้เรา สามารถทำการสรุปผลข้อมูลได้ สามารถสร้างกราฟได้นะครับ โอเค มีกราฟให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยครับ กราฟแท่ง กราฟวงกลม กราฟเส้นนะครับ หรือกราฟที่เป็น ซับซ้อนขึ้นนะครับ ผสมนะครับเป็น waterfall นะครับ เป็น พวก tree map แผนที่อะไรพวกนี้นะครับ สามารถทำได้ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็สามารถทำการ forecasting หรือว่าคาดการณ์อนาคตได้นะครับ สมมุติว่าเรามีข้อมูลของยอดขาย โอเค ห้า ปี สิบ ปีก็แล้วแต่ เราอยากจะทำนายว่าอนาคตปีหน้า สอง ปีข้างหน้าเป็นอย่างไร ความคลาดเคลื่อนแค่ไหน มีความสามารถด้าน statistics เยอะมากนะครับใน Microsoft Excel นะครับ แล้วก็ยังสามารถทำงาน sharing นะครับ collaboration ทำงานร่วมกันเป็นทีมได้นะครับ ยิ่งถ้าสมมุติเอาไป apply เรื่องของ การทำงานบนพวก Office สามหกห้า โดยใช้ Microsoft Teams อะไรพวกนี้นะครับ ก็ยิ่งสามารถ collaborate อะไรได้เยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลิงก์เชื่อมโยงต่างๆ บน SharePoint SharePoint อะไรพวกนี้ได้นะครับอ่านี่คือฟีเจอร์หลักๆนะครับ ความสามารถหลักๆในโปรแกรม Microsoft Excel ซึ่งเดี๋ยวทุกท่านจะได้เรียนรู้ในความสามารถเหล่านี้นะครับในระดับ เริ่มต้นถึงระดับกลางนะครับในคอร์ส Excel Intermediate นะครับ อีกความสามารถหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการกำหนดค่าความปลอดภัยในการเข้าถึงข้อมูลได้นะครับว่าเฮ้ยสามารถเซตเรื่องของ security นะครับว่าเเราสามารถเข้าถึงได้แค่ไหนใครอยากจะเห็นสูตรใครไม่ให้เห็นอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ ช่องไหนอนุญาตให้กรอก ช่องไหนไม่อนุญาตให้กรอกข้อมูลเป็นต้นนะครับ นี่คือความสามารถใน Microsoft Excel นะครับ ดังนั้นภาพหลักๆของตัวโปรแกรมนะครับ Word ใช้ทำเรื่องเอกสาร PowerPoint ใช้ทำ Presentation Access ใช้ทำเรื่องฐานข้อมูล Outlook ทำเรื่องของอีเมลนะครับ Calendar Excel ไฮไลท์เรื่องคำนวณนะครับ เรื่องกราฟ เรื่องวิเคราะห์ข้อมูลเป็นต้น นะครับ ซึ่งเดี๋ยว ส่วนประกอบต่างๆ เดี๋ยวเรา ว่ากันในบทหน้าแล้วกันนะครับ